ว้าว อีนิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละมันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ เจ๋งมากเหมือนกัน นี่เธอไม่รถใหม่ของฉันเลยอะ ไม่ เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากละ สาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ รถของพวกเธอดูดีมากเลยนะ ทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคัน แบบนี้เลย เพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนส์เดย์นะอย่าลืมกันกับล้อสีรุ้งด้วยนะ เอาล่ะ ใส่เข่าด้วย โอ้โห อีนิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนส์เดย์เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดยังไงงั้นเหรอ ฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟุ้งฟิ้งแบบนั้นหรอก แต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเอง ฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการ แบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้ มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะ เขาเป็นอะไรไปไหม ใช่ นี่คือเควนติน เขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะ ขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะ มีอะไรบ้างนะ สเปรย์สีดำ คือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงาม คอยดูนะ สีขาวมันแย่มาก พร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมาก แทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ โอ้ มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่ มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะ ของเล่นสองสามชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วย แม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลย สดใสมากด้วยเบาะหลังด้วยนะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอห่มให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้น น่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าว อินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะ ฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีกสองสามตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉันเขาชื่อแจ็คนะเขาตลกมากเลยล่ะมันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้วเป็นไงล่ะสวยมากเลยใช่ไหมเวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเองสวัสดีสิ อะไรน่าสยองขวัญนี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติงเอาไขควงมาให้ฉันเร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะเอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะบอกเราหน่อยได้ไหม โอ้อินิสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละแต่เราไม่รู้คืออะไรนะ ใช่เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ติงเอาไขควงมาด้วย เน่แล้วติงไปไหนอะ ฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอเธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหนฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลยหรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะติงเธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วคิวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ อืมแปลกจังเลยพวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้นะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติงเธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้วฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ยเวนสเดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะแต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เออมาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอนไปดีกว่าเย้ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์ แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหาฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้อีนิดฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลยทุกอย่างดูน่ากลัวและก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลยมันคือรถของเวนสเดย์นี่ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ยอีนิดอดทนไว้นะมันน่ากลัวมากฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะเธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนส์เดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนส์เดย์ใช่แล้วเวนส์เดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนส์เดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินิดเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินิดจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนสเดย์กับเชลโลของเธอ เวนสเดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนสเดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนะเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome! Come on!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh, no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ได้ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย และฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย
Okay.
ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด วิต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
อืมฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็นสิบผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้นหนึ่งร้อยเม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิอ๋อแย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี ฮ่ามันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆวีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย อืม ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊ส อ้าใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน มิราเลอหนักมาก เออ ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว อ่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ เริ่มที่อะไรง่ายๆ ทำเฟรนช์ฟรายให้หนูหน่อยนะ ง่ายมาก ไม่ต้องห่วง ฉันแค่อยากรู้วิธีทำอาหาร ในขณะที่ทุกคนกำลังปอกหมากฝรั่ง ฉันจะเอาน้ำมันมาอุ่นเลยดีกว่า ก็นะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ก็น้ำมันเกือบจะร้อนแล้ว งั้นถึงเวลาใส่มันฝรั่งสำเร็จรูปลงไป ไม่ หยุดนะ เออ น้ำมันกระเด็น ร้อน ช่วยด้วย เธอทำอะไรลงไปนะ่ะ เป็นเพราะเธอเราเกือบถูกน้ำมันร้อนลวกๆเลย เราควรจะใส่น้ำมันอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ค่อยๆทอดมันฝรั่ง ทันท่านไม่มีอะไรยากเลย
Okay.
เฟรนช์ฟรายพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เพิ่มซอสมะเขือเทศ เอาจริงเหรอ ในความคิดฉันมันก็แค่มันฝรั่งทอดธรรมดา ส่วนฉันจะทำเฟรนช์ฟรายของจริง แต่มันยังไม่หมดนะ ตอนนี้ฉันจะทำผลงานชิ้นเอกจากมันฝรั่งทอด ฉันต้องใช้เบคอน ซอส และแน่นอนใบโรสแมรี่ อืมกลิ่นหอมสุดๆโอ้
Bingo!
ฉันยังมีไพ่ไม้ตายอยู่ ทำไมไม่ใช้เยลลี่รูปมันฝรั่งล่ะ เขาบอกว่ากินกับซอสรสสตรอเบอรี่ก็ยิ่งอร่อย
Okay.
ว้าว หนูอยากลองกินมันฝรั่งจานกลางก่อน อืม คุณย่า นี่มันอร่อยมากเลย อ๋อ อี หนูไม่ชอบใบโรสแมรี่ ขอโทษนะคะเชฟ แต่หนูไม่ชอบมันน่ะ
What?
แต่หนูชอบไอเดียเยลลี่มันฝรั่ง พี่ชายทำได้ดีมาก ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี งั้นคุณย่าเป็นผู้ชนะ เย้ ครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ยากขึ้น ทุกคนต้องทำซูชิ
Come on!
ไม่มีปัญหา จะใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดเลย
What?
ซูชิ ซูชิ ใช่แล้วคุณย่าไม่รู้ว่าเคยกินซูชิไหม แล้วไงฉันจะทำซูชิที่เธอต้องฝันถึงแน่ๆซูชิธรรมดามันน่าเบื่อ
What?
แต่ถ้าเป็นซูชิที่ทำมาจากลูกกวาดล่ะ แทนที่จะใส่ครีมชีสฉันจะใส่วิปครีมแสนอร่อยลงไป และมันจะต้องมีเยลลี่หมีด้วย เยี่ยมไปเลย แล้วก็อย่าลืมราดซอสช็อกโกแลตลงไปด้วย มันเป็นความคิดที่น่าสนใจมาก ซูชิของย่าก็พร้อมเร็วๆนี้แหละ สิ่งที่สำคัญก็แค่ทำตามเชฟ
Hmm.
ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไม่มีอะไรยุ่งยากงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าซูชิของคุณย่าจะเป็นยังไง ย่าก็ใส่ซอสได้เหมือนกัน ไม่ต้องฉลาดมากก็ทำได้ นี่มันอะไรกันอะโวคาโดเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการม้วนที่สมบูรณ์แบบ ที่คุณย่าไม่น่าจะทำสำเร็จ ทันท้ายซูชิสุด perfect พร้อมแล้ว แย่จัง ย่าไม่คิดว่าซูชิมันจะออกมาดูไม่ได้เลย ถึงเวลาห่อซูชิด้วยแซลมอน ที่สำคัญคือใส่ปลาเยอะๆ จากนั้นตัดให้พอดีคำ และเราต้องไม่ลืมซอสโซยุ เธอบอกว่าปลางั้นเหรอ
Okay.
ได้เลย เรียบร้อย ฉันบอกว่ามันจะออกมาอร่อยนะ ว้าว
Oh no!
ซูชิของเชฟน่ากินกว่าเยอะเลย
Bingo!
ฉันเอาจานแย่ๆไปเสิร์ฟให้หลานสาวของฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ทำไมไม่เอาแตงกวามาทำซูชิล่ะ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Oh, really?
และน่าสะอิดสะเอียน ทำไมงั้นล่ะ แตงกวาเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับซูชิเลย ที่เหลือก็แค่ยัดข้าวเข้าไป ไม่เห็นน่ากินเลย รอแป๊บหนึ่งย่ายังไม่เสร็จ ทันแทนดูสิ สวยสุดๆเลย นี่มันอะไรกัน
What?
หนูไม่เคยเห็นซูชิแตงกวากับข้าวมาก่อน แถมยังไม่มีปลาด้วย หนูจะไม่กินมันเด็ดขาด แต่หนูจะลองซูชิหวานๆด้วยความเต็มใจ
Hooray!
อืม อร่อย แต่ก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เหลือจานสุดท้าย นี่แหละซูชิของจริง อืม อร่อยจัง เชฟเป็นผู้ชนะ ขอบคุณ แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
Oh no!
หนูหวังว่าทุกคนจะทำวาฟเฟิลได้ เข้าใจแล้ว ฉันจะทำแป้งโด ฉันว่าฉันไม่น่ามีปัญหาอะไร
Okay.
งั้นก็ใส่น้ำตาล คนให้มันเข้ากัน เยี่ยมไปเลย ถึงเวลาใส่แป้ง
Oh no!
เออมันปลิวเข้าจมูกฉันฮัทเจ้
Oh!
ว้าว เขาทำวัฟเฟิลได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร แป้งยังมีเหลือทำวัฟเฟิลแสนอร่อยอีกเยอะ
Oh no!
เธอก็แค่ต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน มาทำกันเลย
P U.
เอาละตอนนี้แป้งโดที่เสร็จสมบูรณ์ก็พร้อมเทลงบนเครื่องทำวัฟเฟิลแล้ว นี่จะเป็นวัฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในชีวิตของน้องสาวฉันเลย อืม แป้งโดออกมาอร่อยมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเปลือกไข่หล่นลงไป ฉันหวังมันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลแสนอร่อยนะ อ๋อ ทุกคนใส่น้ำตาลเยอะมาก แต่ฉันรู้ว่าน้ำตาลมันไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นฉันจะใส่มะเขือยาวลงไปแทน และทำแป้งโดจากมัน มาทำกันเลย มันจะต้องออกมายอดเยี่ยมสุดๆ ดีมาก และตอนนี้ก็ใส่ไข่กัน และแน่นอนแป้งด้วย และก็ปั่นให้เข้ากัน และก็เพิ่มสีเขียวเพื่อรสชาติ แค่เสียงก็ชวนอ้วกแล้ว แต่แป้งโดนี้มันดีกว่าแป้งโดของเธอแน่นอน
What?
ตอนนี้เธอก็สามารถใส่มันลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล แค่นี้เอง จากนั้นก็จับเวลา มันจะได้ไม่ไหม้ ใช่ ต้องจับเวลาด้วย โอ้ เหมือนวาฟเฟิลจะไหม้นิดหน่อย โอ้ย ร้อน ร้อน แต่ไม่เป็นไร ฉันปกปิดหน้าตาที่ไม่น่ากินของมันได้ด้วยวิปครีม เบอร์รี่ และช็อกโกแลตไซรัป แบบนี้เลย มันเยี่ยมไปเลย ตามธรรมเนียมแล้วฉันจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลลงไปบนวัฟเฟิลของฉัน เนยสักชิ้นก็ไม่เสียหาย
Oh, really?
โอ้ น่ากินมาก และฉันจะตกแต่งวัฟเฟิลเพื่อสุขภาพด้วยผักสุขภาพ
Hello?
มาลองกันเถอะ หนูจะเริ่มจากจานนี้ โอ้อี พี่ชายวัฟเฟิลของพี่มันไหม้หนูไม่กินมันแน่นอน อันนี้ล่ะ อีวัฟเฟิลในรสชาติเหมือนมะเขือยาวแล้วก็หญ้าด้วย หนูเกลียดมันเหม็นเขียว แล้วอันนี้ล่ะ มันดีมากเลย โอ้ใช่ นี่แหละที่หนูต้องการ คุณย่าชนะรอบนี้ เย้ สุดท้ายหนูอยากดื่มกาแฟอร่อยๆ ได้เลย ง่ายๆ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออก กาแฟร้อนๆมันน่าเบื่อจะตาย เดี๋ยวนี้ต้องกินกาแฟเย็นหรือฟรปปูชิโน่นำเทรนด์สุดๆ เธอแค่ต้องใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วใหญ่ๆ จากนั้นก็ราดช็อกโกแลตลงไป และแน่นอนเราต้องไม่ลืมกาแฟ และฉันก็ได้มันมาจากสตาร์บัค และเพิ่มเครื่องดื่มช็อกโกแลตจากทวิกซ์ลงไปด้วย ฉันจะปั่นมันนิดหน่อยและใช้มันแทนนม ส่วนย่าจะทำอะไรแบบคลาสสิกแบบกาแฟซอง ย่ารู้ว่าหลานของย่าต้องชอบแน่ๆ แทนแทนเกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือเธอก็แค่ต้องเพิ่มวิปครีมและก็ขนม
Let's go!
โอริโอคุกกี้ อืม อร่อยจัง แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง และแน่นอนอย่าลืมใส่หลอดด้วย งั้นก็ถึงเวลาฉันทำกาแฟแล้ว ด้วยที่ชั่งฉันจะตวงปริมาณกาแฟที่เหมาะสม เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ฉันจะบดมันให้ละเอียด
Uh-oh.
ดูและเรียนรู้
Hmm.
จากนั้นฉันจะเทน้ำร้อนลงไปที่กาแฟ เขาทำกาแฟกันแบบนี้จริงๆเหรอ เยี่ยมเลย จากนั้นฉันจะเทกาแฟลงไปในถ้วย แล้วก็มาทำฟองนมกัน อืม และเธอก็ไม่ควรลืมเรื่องหน้าตาด้วย ดูสิสวยงามมาก เออหนูจะเริ่มจากแก้วตรงกลาง คุณย่าหนูจำกาแฟนี้ได้ แล้วก็ถึงเวลายอมรับแล้วว่าหนูไม่ชอบมันสักนิด
Oh.
Okay.
แก้วนี้ดูดีกว่าเยอะเลย อร่อย แต่มันขมมากเกินไปสำหรับหนู
No.
เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว อืม นี่มันอร่อยมาก พี่ชายพี่ชนะแล้ว เย้ในที่สุด